สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Entertainment Update Weekend นะคะ กับการสรุปข่าวบันเทิงค่ะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับเราสองคนนะคะ ขวัญค่ะ
และอยู่กับเก่งนะฮะ ช่วงนี้นะฮะขอเริ่มต้นกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับโครงการเหรียญที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดพลังแผ่นดินครับซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินนะฮะที่ทุกท่านจะได้ทำบุญร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ค่ะ
ด้วยการเป็นเจ้าของเหรียญผนวดพลังแผ่นดินครับเหรียญที่พระองค์ท่านทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยต้นแบบนะครับและมีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษเสมือนของขวัญจากพ่อเลยทีเดียวครับราคาเหรียญละ 100 บาท ซึ่งมีเพียง 10 ล้านองค์เท่านั้นครับรายได้ทูลเกล้าถวายเพื่อโรงพยาบาลศิริราชครับในโครงการสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชครับสามารถสั่งจองได้ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะครับที่ธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศไทยครับผม
นะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะนะคะ อันเป็นสิริมงคลนะคะ ของเหล่าทีมงานและนักแสดงจากละครเวที 4 แผ่นดิน The Musical นะคะ นั่นก็คือการที่ได้ไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะ และถวายสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพกษัตริย์นะคะ ที่ปราสาทพระเทพบิดรค่ะ เรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยไปติดตามค่ะ
และอย่างที่หลายท่านนะฮะทราบกันดีนะครับว่าละครเวที4แผ่นดิน The Musical นี้นะฮะ
ค่ะ
มีนักแสดงมากความสามารถหลายท่านเลยทีเดียวนะครับที่มาร่วมแสดงด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือพี่รัตเกล้าอมรดิตหรือพี่ต๊งเหน่งนั่นเองนะฮะซึ่งห่างหายจากการเล่นละครเวทีไปพักใหญ่เลยทีเดียวแต่ครั้งนี้ครับเธอได้กลับมาแล้วฮะซึ่งจะมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้กลับมาเล่นเป็นละครเวที The Musical ด้วยนะฮะเราไปฟังจากพี่ต๊งเหน่งครับ
ค่ะละครเวทีสุดยิ่งใหญ่นะคะ 4 แผ่นดิน The Musical ค่ะ จะเปิดม่านการแสดงรอบแรกนะคะ ในวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ จองบัตรกันได้ค่ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ และพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ กับโครงการ SCB Student Ticket นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่ 026422400-5 นะคะ
และสำหรับช่วงนี้ครับพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาพบกับภาพบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันครับและพี่โตโน่เดอะสตาร์ขึ้นแท่นหนุ่มฮอตช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
ค่ะ
กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะฮะช่วงนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่น้องกันเดอะสตาร์ครับซึ่งกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตนะฮะกับคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันครับซึ่งในครั้งนี้น้องกันเนี่ยได้มีการโชว์สเต็ปการเต้นด้วย
ค่ะ
ในวันนี้ครับเรามีภาพบรรยากาศเบื้องหลังการซ้อมคอนเสิร์ตครั้งนี้มาให้ได้ชมกันนิดๆหน่อยๆครับลองมาชมกันครับ แฟนๆของน้องกันเดอะสตาร์นะฮะต้องเตรียมรีบซ้อมร้องซ้อมเต้นนะฮะแล้วก็ไปมันกับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตนะฮะกับคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
24 แล้วก็วันที่ 25 กันยายนนี้นะฮะที่สยามพารากอนฮอลล์นะฮะสยามพารากอนนั่นเองครับซึ่งสามารถหาซื้อบัตรแล้วก็จองกันได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยทีเดียวครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเฉพาะรอบในวันที่ 25 แล้วเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็รีบๆจองรีบๆซื้อกันเข้ามานะครับผม
ค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มเดอะสตาร์นะคะโตโน่เดอะสตาร์นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีงานเข้ามาที่เรียกว่ายุ่งสุดๆเลยทีเดียวนะคะหลายๆคนค่ะก็เลยบอกว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยเขาขึ้นแท่นหนุ่มฮอตไปซะแล้วนะคะเรื่องแบบนี้นะคะโตโน่เขาจะว่าอย่างไรบ้างไปฟังค่ะนะคะแฟนคลับโตโน่นะคะก็เรียกได้ว่าติดตามผลงานได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะทั้งพรีเซนเตอร์เองงานเพลงรวมถึงงานละครนะคะบุหงาหน้าฝนต้องติดตามนะคะจะออกอากาศในวันที่ 21 กันยายนนี้นะคะทางททบ 5 ค่ะ
และช่วงนี้ครับมีข่าวดีสำหรับนักเรียนและก็นักศึกษานะฮะในโครงการทุนสร้างคนสร้างบัณฑิตรุ่นที่
ค่ะ
14 ปี 2555 ครับกับมูลนิธิดำรงชัยธรรมจำนวน 50 ทุนครับรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะฮะถึงวันที่ 25 กันยายน 2554 ครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมและขอใบสมัครได้ที่สถาบันการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดก็ได้ครับที่ www.damrongchaitham.com นะฮะหรือ www.gmmgrammy.com ครับซึ่งต้องวงเล็บตรงมุมซองด้วยนะฮะว่าสมัครขอรับทุนนะครับผม
ค่ะนะคะอย่าพลาดนะคะโครงการดีๆแบบนี้ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาพบกับต๊อดปิตินะคะจะมา Update เรื่องกระแสข่าวที่ว่านุ่นวรนุชตั้งท้องนะคะส่วนวิลลี่ค่ะตอนนี้กำลังเห่อลูกชายมากๆเลยนะคะแล้วก็โปรดิวเซอร์หนุ่มมือทองนะคะหนึ่งจักรวาลสละโสดแล้วทั้งหมดหลังโฆษณานะคะกลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะคะช่วงนี้มากันที่คุณหนึ่งจักรวาลค่ะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็นักแต่งเพลงมือทองคนหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ามีงานนะคะที่แต่งเพลงนะคะแล้วก็ดูแลศิลปินอยู่มากมายหลายคนนะคะโด่งดังกันไปตามๆกันเลยนะคะศิลปินที่คุณหนึ่งเนี่ยทำงานให้นะคะตอนนี้ค่ะคุณหนึ่งเขาก็สละโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งงานเนี่ยจัดแบบเรียบง่ายนะคะแล้วก็มีพี่น้องเพื่อนพ้องนะคะร่วมวงการไปร่วมงานอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะคะเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยค่ะ นะคะ Entertainment Update นะคะก็ต้องขออวยพรด้วยนะคะให้คู่ของคุณหนึ่งนะคะรักกันไปนานๆแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
เรามาต่อกันที่กระแสข่าวที่ว่าคุณนุ่นวรนุชเนี่ยตั้งท้องได้ 3 เดือนแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีคำยืนยันออกมาจากปากของคุณนุ่นหรือว่าคุณต๊อดผู้เป็นสามีแต่อย่างใดครับแต่เมื่อวันก่อนครับทางทีมงานของเราเนี่ยได้ไปเจอกับคุณต๊อดนะฮะจึงได้เข้าไปสอบถามถึงกรณีนี้ฮะว่ามีเรื่องแล้วมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะลองไปฟังจากคุณต๊อดครับ
ค่ะ
คุณต๊อดก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณนุ่นเนี่ยยังไม่ได้ตั้งท้องแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็มีวางแผนไว้นะฮะให้หลังจากละครปิดกล้องก่อนนะฮะว่าจะมีน้องนะครับแต่ว่าขอใช้เป็นวิธีธรรมชาตินะฮะซึ่งทางประชาชนนะและของ
ค่ะ
Entertainment Update ของเราเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอลุ้นให้มีน้องไวๆนะครับ
นะคะมากันที่คุณพ่อมือใหม่กันบ้างนะคะพี่วิลลี่แมคอินทอชนั่นเองนะคะก็กำลังเห่อลูกชายนะคะซึ่งก็ให้ชื่อว่าน้องวินเห่อแบบสุดๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แว่วๆมาว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังวางแผนเตรียมจะมีคนที่2แล้วด้วยจะจริงหรือเปล่าต้องไปถามพี่วิลลี่ค่ะ
ยังไงทาง Entertainment Update นะฮะต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคนใหม่อย่างพี่วิลลี่ด้วยครับ
ค่ะและสำหรับคุณสาวๆนะคะที่ต้องการมีผิวเนียนสวยใสนะคะสกาแคร์เพอร์เฟคค่ะให้ผิวคุณพร้อมสวยด้วยคุณค่าบริสุทธิ์จาก rosehip oil ที่ balance อย่างลงตัวกับ Q10 นะคะช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวให้ดูเนียนใสอย่างมีสุขภาพมากขึ้นค่ะพร้อมปกป้องแสงแดดด้วย SPF 50 สกาแคร์เพอร์เฟคให้ผิวเนียนใสบอกความสวยค่ะ
และสำหรับช่วงนี้ครับพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาพบกับพี่โอนุชิตนะฮะร่วมงานละครกับช่อง 3 แต่ว่าไม่มีปัญหากับทางค่ายเดิมนะฮะแล้วก็คุณชาคริตและก็วุ้นเส้นนะฮะซึ่งตอนนี้ครับได้ร่วมเล่นละครด้วยกันนะฮะในเรื่องแหม่มแก้มแดงครับพร้อมมีแง้มเรื่องแต่งงานออกมาด้วยฮะช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของ Entertainment Update Weekend ค่ะช่วงนี้มากันที่ข่าวของหนุ่มโออนุชิตนะคะที่ตอนนี้ค่ะเขาก็กำลังจะไปเล่นละครกับช่อง 3 นะคะเรื่องแววมายุรานั่นเองก็เลยมีหลายคนสงสัยค่ะว่าคุณโออนุชิตเนี่ยย้ายสังกัดแล้วหรอนะคะต้องไปถามเขาค่ะว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรค่ะ นะคะคุณโอก็บอกแล้วว่าไม่ได้ย้ายสังกัดนะคะแต่ว่าที่รับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่าบทดีจริงๆประกอบกับตอนนี้ก็หมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะคะซึ่งตอนนี้เหลือแต่สัญญาใจเท่านั้นนะคะ
มาต่อกันที่คู่รักฮอตฮิตซึ่งกำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดช่วงนี้เลยทีเดียวนะฮะก็คือวีเจวุ้นเส้นกับพี่ชาคริตนั่นเองครับซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะได้มีแง้มเรื่องข่าวดีออกมาแล้วด้วยนะฮะอีกทั้งว่าทั้งคู่เนี่ยยังได้ลงละครเล่นด้วยกันด้วยนะฮะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยจะออกมาพูดถึงกรณีทั้งสองอย่างนี้ว่าอย่างไรนะฮะลองไปฟังกันครับ
ค่ะ
ยังไงคุณผู้ชมนะฮะก็ติดตามกันได้นะฮะกับละครเรื่องแหม่มแก้มแดงนี้นะฮะแล้วก็ที่ว่าข่าวดีเนี่ยไม่นานเกินรอเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะยังไงก็เดี๋ยวมา Update กันอีกทีนึงครับผม
ค่ะและใครนะคะที่พลาดนะคะหรือว่าอยากเก็บภาพความประทับใจนะคะกับคอนเสิร์ต Love ไม่กลัวกลัวไม่ Love นะคะร้องเล่นเต้นโชว์พร้อมกับการเจาะใจบี้ค่ะว่ากว่าจะมาเป็นคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะในรูปแบบ VCD และ DVD ค่ะจะวางแผงในวันที่ 22 กันยายนนี้แล้วนะคะก็เตรียมซื้อหากันได้แล้วนะคะ
และหากคุณผู้ชมนะฮะต้องการแสดงความคิดเห็นหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรนะฮะหรือว่าตอบคำถามมาทางรายการครับสามารถ
ค่ะ
SMS มาได้ที่ 4242830 นะครับหรือว่าจะเข้ามาเม้นใน Facebook ของเราที่ www.facebook.com/loveactschannel ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอรักนะคะคนดีของฉันโปรดจงมั่นใจ ว่าทุกทุกอย่าง